เส้นนี้เป็นการขึ้นเส้นใหม่ให้กับ ตัว gucci ตัวนี้ครับ เป็นการขึ้นเส้นใหม่แบบว่า ทำชุดประกอบแบบเดิมทั้งหมดครับ ตามที่ของเดิมทำมา แต่ว่าของเก่าเนี่ยสายมันจะเป็นซูเอตแล้วก็มันจะเป็นตัวประกบเป็นงานโคม ประมาณนี้ครับ เป็นงานโคมที่จำเป็นจะต้องทาสีขอบ ตัวประกบเนี่ยครับ มันจะเห็นตรงชั้นหนังตรงรูที่เราเจาะเนี่ยครับ แล้วก็ชุดประกอบของเขามันก็จะมาอย่างนี้ แล้วป้ายตรงนี้ครับ ป้ายตรงที่ อันเนี้ยก็จะยึดติดกับตรงนี้ครับ ซึ่งลูกค้าให้เราถอดออกแล้วก็ใส่ลงไปในเส้นใหม่ที่เราขึ้นสายนี่ด้วย เพราะฉะนั้น ชุดประกอบก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ แต่ทีนี้ตัวนี้เราใช้ตัว Full Grain ที่เป็นงานฟอกฝาดครับ แล้วก็ มันหนาเนื้อเดียว ก็เพราะฉะนั้นด้วยงานที่เป็นฟอกฝาดเนี่ยมันก็จะเป็นงานขัดขอบ งานขัดขอบก็จะ มันก็จะเป็นการเบิร์นขอบ ตรงนี้ก็จะ ทำแบบ เดียวกันทั้งหมดนะครับ พยายาม ให้มันเป๊ะที่สุด แล้วก็ตัว ของเดิมนะครับ ตัวเส้นเดิมของเขาเนี่ย เขาจะ หนาประมาณ 3 มิล ทีนี้ ผมคิดว่า ถ้า จริงๆหนังของเราเนี่ย มันจะประมาณ 4-5 มิล ประมาณ 4 มิลครึ่งถึง 5 มิลประมาณนั้น มันก็จะเป็น แล้วแต่ช่วงครับ ส่วนมากช่วงสะโพกเนี่ยที่มันหนาๆเราจะเอาไว้ตรงปลายเจาะรู แต่ทีนี้ด้วยช่วงหัวที่มันแคบเนี่ยครับ แต่ว่า ของเดิมเนี่ยมันหนา 3 มิล แล้วตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้ปอกบางเท่าไหร่ มันก็จะ หนาเกือบเท่าเดิม ผมก็เลยคิดว่า แล้วก็ผมลองเอาตัว 5 มิลสอดเข้าไปแล้ว มันพอจะสอดได้ ผมก็เลยทำสายตัวเนี้ยที่ 3.5 มิล แล้วก็ปอกตรงนี้ให้มันบางลงนิดนึง เพื่อที่จะ พับให้มันสอดได้ง่ายขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ยังใส่ได้อยู่ปกติ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็เป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ